2 1
ทิวากรครับ องศาล้มนะครับทีมงานทิวากร ลุ้นกันไปนะครับ จังหวะแรกถือว่าผ่านได้นะครับ ลุ้นกันไปนะครับ
ที่เด็ดกับเป็นที่เด็ดละ บ่เป็นที่เซ็ตละ
วางหางเริ่มนะครับ
วางหางเรียบร้อย
วางหางเรียบร้อยนะครับพอได้ลุ้นนะครับราคา23 24เพียง40นะครับลุ้นกันไป
ตีทะลุแท้ ทางนี้ เพียงยี่เพียงสามโดดดงเต
อนาคตฝากไว้กับเราตรงนั้นทิวากรม้าบักจ้อนนะครับทำดีที่สุดแล้วนะครับ